โดม ปกรณ์ตอบแล้ว หลังนางงามกัมพูชาแฉเคยส่งสายตาให้ทำชาวเน็ตฮาส นั่นชื่อเสียงของนักร้อง และนักแสดงโดม ปกรณ์ ลัมได้มาเล่นในพนมเปญและปอยเปตหลายครั้ง ซึ่งเขาได้เห็นตึกแก๊งสแกมเมอร์ด้วยตาตัวเองอีกทั้งกลัวโดนแฮ็กข้อมูล จึงเป็นเหตุผลที่เขาไม่กล้าต่อไปที่ไฟโรงแรม หรือกินอาหารภายนอกกลัวโดนลักพาตัว ซึ่งเขาก็ได้ขอยืนยันว่าเมืองเหล่านี้ถูกขับเคลื่อนด้วยเม็ดเงินจากพวกแก๊งสแกมเมอร์เป็นหลัก จากการโพสต์ของนักร้องหนุ่มนี้ชาวเน็ตกัมพูชาวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักป๊อกกิมเทงโสติตานางงามชาวกัมพูชาที่ได้ออก มาแฉหนุ่มโดมว่าการพยายามจีบของนักร้องด้วยสายตาที่เกิดขึ้นที่ sky bar ไม่ต้องใช้สายตายั่วยวนใส่ และเรื่องนี้ฉันไม่ได้โม้การเข้าพักของนักร้อง และนางงามนี้เป็นการร่วมงานจะมีการลงรูปคู่กับนักร้องนั้น แต่นางงาม จะไม่ลงรูปคู่กับนักร้องนั้นประสบการณ์ของนักร้อง และนางงามนี้ได้รับความสนใจอย่างมากจากชาวเน็ตประสบการณ์นี้ก็เป็นหนึ่งในการเคลื่อนไหว ทาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัวของนักร้องนี้ หลังจากนางงามชาวกัมพูชาได้ออกมาแฉว่านักร้องพยายามจีบเธอด้วยสายตาว่าอยู่ดีๆโดนของขโมยเข้าแล้วครูประสบการณ์นี้ก็ได้รับความสนใจ อย่างมากจากชาวเน็ตอีกทั้งแม่นายดังพันกร ก็ได้โพสต์ข้อความแซวหนุ่มโดมว่าการเลิกกันนะอีกระนุยนั่นมันดีกว่าฉันตรงไหน โดมเพเคินและงานนี้หนุ่มโดมก็เข้ามาตอบกลับทันทีว่าขอโทษนะเพื่อนวันนั้นกูเมา ซึ่งก็ทำเอาแฟนๆถึงกับฮาลั่นกันเลยทีเดียว